ย้อนไปยังสมัยที่ฮิตเลอร์ยังมีชีวิต หรือข้ามอนาคตไปบู๊ไกลถึงอวกาศ เอกลักษณ์ในโหมดเล่นคนเดียวของเกมชุด Call of Duty ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง กับบทบาทของฮีโร่กู้โลก ยิงสนั่น โลกถล่ม ถนนกระจาย ฉากเวอร์เวอร์ที่เคยดูในหนัง เราก็จะได้เห็นมันอีกครั้ง ผ่านมุมมองของตัวละครในเกม Call of Duty หรือถ้าหากย้อนกลับไปในภาคที่เก่ากว่านั้น ในช่วงต้นๆของซีรีส์นี้ เกมก็มักจะแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามโลก ด้วยการให้เราสวมบทบาทเป็นทหารธรรมดาธรรมดาที่เดินเคียงข้างเพื่อนพ้องฝ่าดงศัตรูกำชัยชนะให้ชาติบ้านเมืองด้วยปืนหนึ่งกระบอก พอมาภาคใหม่ๆ สู่สงครามโลกปัจจุบันและอนาคต ตัวละครก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ทันสมัย เนื้อเรื่องที่ซับซ้อน เข้มข้น และการต่อกรกับเหล่าวายร้าย และที่ขาดไม่ได้คือ ฉากวินาศสันตโรที่อัดแน่นตลอด 4 ชั่วโมงเต็ม ถึงจะฟังดูเป็นมุกเดิมๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันก็เป็นสูตรสำเร็จที่ใช้ได้ผลในเกมเกือบทุกภาค และทำให้โหมดเนื้อเรื่องของเกมเดินยิงชื่อ Call of Duty ยังมีความน่าสนใจ และคุ้มค่าแก่การเสียเวลาเล่น
Going dark.
เช่นเดียวกันกับการกลับมาของเกมภาค Modern Warfare ในรอบ 8 ปี จากไตรภาคดั้งเดิมที่ทำไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม นี่จึงนับเป็นการสานต่อครั้งใหญ่ที่แบกความหวังจากแฟนเกมทั่วโลก โดยตัวเกมจะยังให้เรารับบทบาทเป็นทหาร ปราบปรามการก่อการร้าย ที่ไปบู๊ไกลตั้งแต่ชุมชนศัตรู จนถึงกลางเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษ พร้อมตัวละครรุ่นเก่าจากซีรีส์ที่ถูกนำกลับมา service แฟนๆอีกครั้ง และระบบ gameplay ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดูสมจริงสมจัง ยิ่งกว่าภาคก่อนๆ เป็นตัวช่วยผลักดันให้ภารกิจหนึ่งในเกมภาคนี้เป็นที่จดจำและได้รับการพูดถึงจากผู้เล่นมากที่สุด ผมกำลังพูดถึงภารกิจ Clean House นับเป็นภารกิจลำดับที่ 5 ผู้กองไพรส์และคายกาลิก พร้อมหน่วย SAS ได้เดินทางบุกมาที่เมืองแคมเดนทาวน์แหล่งกบดานของพวกก่อการร้ายที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในเมืองลอนดอน แต่แทนที่ภารกิจนี้จะเป็นการเปิดฉากยิงถล่มอพาร์ตเมนต์สะเทือน ตามแบบฉบับของ Call of Duty ตัวภารกิจกลับเลือกที่จะให้ผู้เล่นเข้าโหมดลอบเร้น ย่องตามหลังเพื่อน และกำจัดศัตรูแบบเงียบเชียบแบบห้องต่อห้อง ผ่านการมองเห็นแบบกล้องมองกลางคืน แต่อย่าลืมว่าที่นี่คือสถานที่พักของกลุ่มก่อการร้าย ฉะนั้นเราเองจะไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าข้างหลังประตูนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ อาจจะเป็นชายฉกรรจ์ที่พร้อมรัวปืนมาที่เรา หรือเป็นผู้หญิงที่ทำท่าทีร้องขอชีวิต ก่อนจะเล่นทีเผลอคว้าปืนมายิงเรา พวกเธออาจจะกลัวตายด้วยการคว้าลูกอ่อนมาอุ้มไว้ เพื่อให้ผู้เล่นไม่กล้าทำอะไร ภารกิจนี้จึงดูสมจริง และเต็มไปด้วยฉากที่บีบคั้นหัวใจ ภารกิจ Clean House จึงกลายเป็นหนึ่งในฉากที่กดดันผู้เล่นที่สุดประจำซีรีส์นี้ แต่ไม่ใช่เฉพาะในภาคนี้ เพราะถ้าย้อนกลับไปในภาคเก่าๆ จากทุกภาคยิบ ภาคย่อย ฉากประทับใจที่ตราตรึงในความทรงจำของเกมเมอร์จาก Call of Duty นับว่ามีไม่ใช่น้อยๆครับ และหนึ่งในภารกิจซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทนี้ก็คือ สตาลินกราด เมืองทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของสหภาพโซเวียต ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสนามรบที่ใหญ่ และมีการนองเลือดมากที่สุดแห่งสงครามโลกครั้งที่ 2 จากการสูญเสียกำลังทหารและพลเรือนร่วมกว่า 2 ล้านคน และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เยอรมันพ่ายแพ้ในสงคราม เป็นเหตุผลให้สถานที่แห่งนี้ปรากฏในเกม Call of Duty ภาคหนึ่งในภารกิจสตาลินกราดที่ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นพลทหาร อิเร็กซี่ อิวานโนวิช วอโรนิน จากกองทัพโซเวียต ที่กำลังนั่งเรือข้ามแม่น้ำวอลกาท่ามกลางเสียงพูดปลุกใจของนายทหารและเพื่อนร่วมชะตากรรม ฝ่าแรงระเบิดและลูกปืน จนเรือแล่นมาสุดที่เมืองสตาลินกราด ระเบิดอีกลูกก็วิ่งเข้ามาทักทาย แต่โชคชะตาก็ดันมาเล่นตลกอีกครั้ง จากอาวุธปืนที่ค่อนข้างขาดแคลนในยามสงครามทำให้เราได้มาแค่กระสุน ก่อนจะถูกผลักส่งลงไปในสนามรบแบบงงๆ ฉากของเพื่อนทหารที่กำลังลากศพเพื่อน หรือทหารอีกนายที่นอนตายอยู่ข้างๆ พร้อมเสียงปืนที่ดังแบบไม่ต้องพักหู เราก็ทำได้แค่หมอบคลาน จะยิงตอบโต้ก็ไม่ได้ เพราะปืนไม่มี ภารกิจนี้จึงทำให้เราสัมผัสกับความลำบากของทหารได้สุดสมจริง และถือเป็นการเล่าเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านมุมมองใหม่ของทหารโซเวียต จากตามปกติที่มักจะเป็นเรื่องราวของทหารสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ที่พบเห็นจนเกลอบนภาพยนตร์และสารคดี ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ภารกิจสตาลินกราดยังคงประทับอยู่ในความทรงจำของแฟนเกม Call of Duty หลายคนครับ หรือในภารกิจต่อไปในเกมภาคถัดมา ยังอยู่ด้วยกันในสงครามโลกครั้งที่ 2 กับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ได้รับการจดจำไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เมื่อกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งสหราชอาณาจักร สหรัฐ แคนาดา และฝรั่งเศส ยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มันดีชายฝั่งตอนเหนือของฝรั่งเศส ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 หรือเป็นวันที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อของ D-Day และเราจะได้สัมผัสกับเหตุการณ์นี้ครั้ง ผ่านภารกิจ The Battle of Pointe du Hoc ในบทบาทของบิล เทเลอร์ โดยฉากจะเริ่มต้นในเรือบรรทุกทหารที่กำลังมุ่งแล่นฝ่าหากระสุนที่กระหน่ำยิงมาจากฝั่ง พร้อมกับเรือลำอื่นๆที่มุ่งบุกไปในทางเดียวกัน แต่ขณะที่เรือยังแล่นไม่ทันถึงฝั่ง หากกระสุนก็ปลิดชีวิตเพื่อนทหารของเรา จนทุกคนต้องพากันหมอบหลบ จนถึงเวลาเมื่อประตูเรือเปิดออก ทหารก็วิ่งเบียดออกจากเรือกันอย่างอลหม่าน ก่อนที่ระเบิดลูกใหญ่จะเข้ามาทักทายจนเทเลอร์ล้มฟุบ และเหลือบไปเห็นเพื่อนทหารจากเรือลำข้างๆ ที่กำลังดิ้นทุรนทุรายจากเพลิงไหม้ที่กำลังแผดเผาร่างกาย จนเมื่อเทเลอร์ได้สติ ภาพที่ผู้เล่นจะเห็นตรงหน้า ก็คือเหล่าทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังไต่เชือกขึ้นหน้าผา และยิงต่อสู้กับทหารฝั่งตรงข้าม เช่นเดียวกันกับเกมภาค World War 2 ที่ได้หยิบนำภาพประวัติศาสตร์นี้มานำเสนออีกครั้งได้อย่างมีพลัง จนกลายเป็นเหตุการณ์ดีเดย์ในแบบฉบับเกมที่ยิ่งใหญ่ สมจริง น่าจดจำไม่แพ้ในหนัง
Get your head down and keep moving! Daniel, on me!
เดินทางเข้าสู่หนึ่งในมหากาพย์ไตรภาคเกมเดินยิงที่ดีที่สุด และเป็นครั้งแรกที่เกมชุดนี้ได้ใช้ฉากหลังเป็นสงครามยุคปัจจุบัน ที่อัดแน่นด้วยเรื่องราว และฉากอลังการแบบหนังฮอลลีวูด จนทำให้ชื่อ Call of Duty โด่งดังไปไกลทั่วโลก ไม่ต้องบอกชื่อก็คงรู้กันดี ว่าผมกำลังพูดถึง Modern Warfare แน่นอนว่าเกมชุดนี้ได้รวบรวมทั้งฉากน่าจดจำ ฉาวและสะเทือนใจ จากความใจกล้าของทีมผู้สร้างที่นำเสนอความโหดร้ายของสงครามกันแบบไม่แคร์สื่อ และหนึ่งในฉากสุดประทับใจเหล่านี้ คงต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของเรื่องราวสุดเข้มข้นกับภารกิจ Crew Expendable หลังจากมีรายงานเรื่องการขนย้ายหัวรบนิวเคลียร์บนเรือขนส่งสินค้า หน่วย SAS จึงถูกส่งตัวมากลางมหาสมุทรเพื่อจัดเก็บและขนย้ายวัตถุดังกล่าว แต่ด้วยศัตรูอาวุธครบมือที่อัดแน่นอยู่เต็มเรือ ภารกิจนี้จึงต้องใช้ทหารวัยเก๋าอย่างผู้กองไพรส์มาร่วมปฏิบัติการ ด้วยใบหน้าดุๆและหนวดเคราสุดเอกลักษณ์ บนเฮลิคอปเตอร์ที่พายุฝนโหมกระหน่ำกลางมหาสมุทร ความรู้สึกแรกที่ทุกคนมีต่อตัวละครตัวนี้ก็คือ โคตรเท่ หลังจากฝ่าดงทหารจนเจอกับหัวรบนิวเคลียร์ ก็กลับมีรายงานให้เปลี่ยนแผนและถอนกำลังโดยด่วน เนื่องจากมีเครื่องบินปริศนาสองลำกำลังบินตรงมาที่เรือ พูดไม่ทันขาดคำครับ บางส่วนของเรือก็ได้รับความเสียหายหนักจากแรงระเบิด จนมีน้ำทะลักเข้ามา เราและเพื่อนร่วมทีมจึงต้องวิ่งหนีตาย กระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่จอดรออยู่ แต่ขณะที่พระเอกเรากำลังทำท่าจะร่วง ทันใดนั้นคุณลุงหน้าหนวดผู้กองไพรส์ก็คว้าตัวเราไว้ทัน นี่จึงนับเป็นภารกิจเปิดซีรีส์ของ Call of Duty ที่ทั้งลุ้นบีบหัวใจ และโฆษณาความเท่ของผู้กองไพรส์แบบ 10 เต็ม 10 แล้วใครจะไปคิดว่าเราจะได้ร่วมรบกับคุณลุงหน้าหนวดคนนี้ไปอีกถึง 3 ภาคด้วยกัน แต่ในขณะที่หน่วย SAS กำลังทำงานกันแข็งขัน อีกด้านมุมหนึ่งในประเทศฝั่งตะวันออกกลางก็กำลังมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนำโดยคาลิด อัลอาซัดที่ได้รวบรวมกองกำลังและปิดชีวิตประธานาธิบดีของซาอุดีอาระเบียจนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาจึงไม่รอช้าที่จะส่งทหารเข้ามาแทรกแซงเพื่อหยุดยั้งการแพร่ขยายอำนาจของอัลอาซัดผ่านภารกิจ Shock and Awe โดยหลังจากได้รับแจ้งเมืองกบดานที่อัลอาซัดอาศัยอยู่ ทัพทหารและจ่าสิบเอกพอลแจ็กสันก็รีบรุดหน้าไปยังที่หมาย แต่ในระหว่างที่กำลังเคลียร์พื้นที่โดยรอบ หน่วยซีลทีมซิกก็ได้ออกมาเตือนเรื่องการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ทำให้หน่วยของพอลแจ็กสันต้องรีบหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์และเร่งออกจากพื้นที่โดยด่วน แต่เหมือนว่ามันจะสายเกินไป เฮลิคอปเตอร์ได้ร่วงลงสู่พื้น ก่อนที่ภาพจะตัดเข้าสู่ภารกิจ Aftermath แจ็กสันคลานออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ด้วยสภาพโซเซ และพบว่าตอนนี้เมืองทั้งเมืองที่เคยเห็นได้กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วในพริบตาเดียว ท้องฟ้าได้แปรเปลี่ยนเป็นสีแดง พร้อมกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นจากการระเบิด เขาเดินจนมาพบกับสนามเด็กเล่นที่รกร้าง และจากไอความร้อนที่แผดเผาร่างกายของแจ็กสันทำให้เขาค่อยๆทรุดตัวลงที่พื้นและเสียชีวิต ฉะนั้นในภารกิจนี้จึงมีความยาวเพียง 5 นาที โดยมีเป้าหมายให้ผู้เล่นเดินไปมาเท่านั้น แต่มันกลับกลายเป็นฉากที่ทรงพลัง ที่สื่อให้เห็นถึงความโหดร้ายของอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างสมจริงและสะเทือนใจ แบบที่หลายๆเกมไม่เคยทำมาก่อน ยังคงอยู่ในเกมภาคเดิมและขยับมาอีก 2 ภารกิจ หลังจากที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ผู้กองไพรส์มาหลายครั้ง ในภารกิจนี้เกมจะพาเราเดินทางกลับไปในอดีตเมื่อ 15 ปีก่อน ให้เราได้สวมบทบาทเป็นลุงไพรส์สมัยหนุ่มๆ เดินเคียงข้างผู้กองแม็กมิลาน ในภารกิจลอบสังหารเอมรานซาเคฟ และด้วยความที่ฉากนี้ต้องบุกไปที่ตอนเหนือของยูเครน ซึ่งมีกองกำลังของซาเคฟปกครองอยู่ การปฏิบัติหน้าที่จึงต้องใช้การลอบเร้นด้วยชุดใบไม้พรางตัว หมอบคลานไปตามพื้นผ่านกองกำลังทหารและรถถังของศัตรู จนเมื่อเดินทางมาถึงจุดซุ่มยิงและจัดการกับซาเคฟ กองกำลังศัตรูก็รู้ถึงที่อยู่เราและส่งลูกระเบิดเข้ามาทักทาย จนต้องหนีหัวซุกหัวซุน อารมณ์จากลอบเร้นตอนแรกก็เปลี่ยนกลายเป็นบู๊กระหน่ำพร้อมกับนับถอยหลัง 20 นาที เพื่อไปให้ถึงเฮลิคอปเตอร์ที่จุดนัดพบให้ทัน แต่เวรกรรมที่กัปตันแม็กมิลานที่มาด้วยกันก็ดันบาดเจ็บหนักจนเดินไม่ได้ แต่จะให้ทิ้งไว้ที่นี่ก็ยังไงอยู่ เราจึงต้องแบกพาไปด้วย ในขณะที่ศัตรูก็มากันจัง ยิ่งตอนไหนมากันเยอะๆ ก็ต้องหาจังหวะเหมาะๆพาผู้กองไปซ่อนก่อน แล้วค่อยมาบู๊ พอบู๊เสร็จก็ค่อยกลับมาแบกต่อ ส่วนเวลาก็นับถอยหลังอยู่ ทำให้มันกลายเป็นฉากที่ทั้งเครียด กดดัน มัน ลุ้น และได้รับการกล่าวถึงมาจนถึงทุกวันนี้ และเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศและสงครามของ Call of Duty ได้สมจริงเต็มประสบการณ์ วิดีโอตัวนี้จึงได้รับการสนับสนุนโดย ASUS TUF Dash F15 FX 516 โน้ตบุ๊กแกร่งมาตรฐานกองทัพสหรัฐ ที่มาพร้อมสเปค Intel Generation 11 Core i5 11300H การ์ดจอ RTX 3060 และ RAM 16 GB พร้อมหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS ลื่นไหลด้วย Refresh Rate 144 Hz แน่นอนจากชิปประมวลผล Intel Core Gen 11 สถาปัตยกรรม Tiger Lake H แบบ 4 Core 8 Thread จึงช่วยเพิ่มความแรง ลดความร้อนและกินไฟต่ำกว่า โดยเกมที่เรานำมาทดสอบจะมีทั้งหมด 3 เกม ซึ่งผมได้ตั้งค่ากราฟิกไว้เหมือนกันก็คือ Full HD และปรับสุดทั้งหมด เรามาเริ่มกันที่ Call of Duty Warzone ที่สามารถทำ frame rate ได้สบายบน 60 เฟรม และพุ่งทะลุเกินไปบ้าง ถึงจะมีบางฉากที่ร่วงลงมาหน่อยๆ แต่ก็ถือว่าน่าพอใจครับ หรือข้ามฝั่งมาทดสอบเกม Open World บนแผนที่ขนาดใหญ่อย่าง Just Cause 4 ในฉากถล่มระเบิดกระจาย ก็วิ่งสวยๆ ทะลุ 70 frame rate และเกมสุดท้ายที่เรานำมาทดสอบกันก็คือ Control หนึ่งในเกมเลื่องชื่อด้านการกินสเปคประจำปี 2020 ก็ถือว่าลื่นไหลระดับ 50-60 เฟรม จากขนาดเครื่องหนา 1.99 เซนติเมตร น้ำหนักเบา 2 กิโลกรัม รองรับการชาร์จแบบ Power Delivery จึงเหมาะมากกับการนำมาเล่นเกม Multiplayer Shooter แต่ถ้าจะเอามาเล่นเกมกราฟิกหนักก็ยังเอาอยู่ เพราะมีระบบ ASUS Intelligent Cooling และการดักฝุ่นที่ช่วยในการระบายความร้อน พร้อมพอร์ต Thunderbolt 4 ช่วยในการโอนข้อมูล การันตีว่า Windows 10 ที่มาพร้อมเครื่องเนี่ยจะลื่นไหลแน่นอน โดยทั้งหมดนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 32,990 บาท แต่ซื้อโน้ตบุ๊กก็อย่าลืมกระเป๋า ทั้ง ASUS BP 2701 ROG Backpack และ ASUS BP 4701 ROG Backpack รองรับโน้ตบุ๊กขนาด 15-17 นิ้ว หาซื้อได้ที่ ASUS Official Store และร้านไอทีชั้นนำ เดินทางเข้าสู่ Modern Warfare 2 ที่กลับมาสานต่อเรื่องราวของเกมภาคแรก อลังการกว่าเดิม เล่นใหญ่กว่าเดิม และเถื่อนกว่าทุกภาคที่เคยสร้างมา และเป็นครั้งแรกของซีรีส์นี้ที่มีการนำฉากหิมะมาใช้งานกับภารกิจ Cliffhanger โดยเราจะได้สวมบทบาทเป็นสิบเอกโรชที่ได้รับมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่กอบกู้ดาวเทียมกับผู้กองโซฟ ก่อนที่ทหารรัสเซียจะนำมันไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อโจมตีสหรัฐ โดยความเท่ของภารกิจนี้เปิดฉากขึ้นด้วยการปีนขึ้นภูเขาน้ำแข็งที่สุดอันตราย เรียกได้ว่ายังไม่ทันทำภารกิจก็เกือบตายซะละ หลังจากบุกเข้ามาถึงโรงเก็บเครื่องบิน โซปอาสาเป็นคนไปดูซากดาวเทียม ส่วนเราจะได้ควบคุมเป็นโรชเพื่อไปหาโมดูล ACS ที่ด้านในของตัวอาคาร แต่เสียงดังกึกก้องที่เกิดขึ้นด้านนอกทำให้รู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะว่าโซปกำลังตกเป็นเป้าหมายของทหารนับสิบที่ไล่ล้อมไว้ โซปจึงพูดส่งสัญญาณให้โรชใช้แผน B เพื่อกดระเบิดที่ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ และอาศัยจังหวะชุลมุนยิงต่อสู้ฝ่าดงลูกปืน ขี่เจ็ตสกีหนีการไล่ล่าจากกองกำลังทหาร จนทำให้มันกลายเป็นภารกิจความยาว 10 นาที ที่มันแบบ non-stop ยังอยู่ด้วยกันกับ Modern Warfare 2 หลังจากที่เอมรานซาเคฟ กลุ่มคลั่งชาติหัวรุนแรงของรัสเซีย ได้ถูกผู้กองโซปจัดการไปในตอนท้ายของเกมภาคหนึ่งเวเดเมียร์มาคาลอฟ ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของซาเคฟ ก็ลุกขึ้นมาสานต่ออุดมการณ์คลั่งชาติ และกลายเป็นมหาวายร้ายประจำซีรีส์ Modern Warfare ทางสหรัฐอเมริกาที่ไม่อาจนิ่งนอนใจ เมื่อได้รับรายงานถึงพิกัดที่กบดานของมาคาลอฟ พลเอกเชฟเพิร์ดซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ จึงเข้ามาคุมหน่วย Task Force 141 ส่งทหารฝีมือฉกาจอย่างแกรี่โรสแซนเดอร์สันและไซมอนโกสไลลี่ ตัวละครสุดเท่ประจำซีรีส์นี้ มุ่งหน้าไปที่พรมแดนจอร์เจียรัสเซีย เพื่อตามหาและจัดการกับมาคาลอฟ แต่หลังจากที่โกสและโรชบุกทะลวงฝ่ากองทหารจนถึงจุดหมาย ก็กลับไม่เจอใครนอกจากห่ากระสุน พวกเขาจึงลักลอบขโมยไฟล์ข้อมูลสำคัญจากคอมพิวเตอร์มาคาลอฟ และหลบหนีออกมา เพื่อนำมาส่งมอบให้กับพลเอกเชฟเพิร์ด และผู้เล่นก็ต้องช็อกไปตามๆกันในฉากนี้ สุดท้ายเชฟเพิร์ดก็เผยไต๋ความเป็นวายร้ายออกมา โดยการขโมยไฟล์ข้อมูลและจัดการยิงโกสและโรสทิ้ง ก่อนจะจุดไฟเผาทั้งสองตัวละครเอกอย่างเลือดเย็น ซึ่งนับว่าเป็นฉากที่ทำให้แฟนเกม Call of Duty น้ำตานองหน้า และเป็นฉากที่ทำให้แฟนเกม Call of Duty หัวร้อนมากที่สุด เพราะการนำตัวละครสุดเท่และเป็นตัวละครเด่นมาฆ่าทิ้งง่ายๆแบบนี้ มันได้สร้างความไม่พอใจให้กับหลายๆคนครับ แต่ในเมื่อในเรื่องมันปูมาทางนี้แล้ว นั่นจึงทำให้ภารกิจสุดท้าย ที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นโซปเพื่อล้างแค้นพลเอกเชฟเพิร์ดกลายเป็นภารกิจที่โคตรสะใจเกมเมอร์ มันต้องอย่างนั้นสิวะ และไม่ว่าจะทั้งฉากนิวเคลียร์ถล่มเมือง ไปจนถึงการตายของเพื่อนทหาร การนำเสนอสภาพความโหดร้ายของสงคราม ก็เหมือนจะเป็นงานถนัดที่ทาง Infinity Ward พยายามสื่อสารกับผู้เล่นในเกมทุกภาคของ Modern Warfare และหนึ่งในความเป็นจริงที่โหดร้ายนั่นก็คือ การตายของผู้บริสุทธิ์ที่มักจะตกเป็นเป้าโจมตีของผู้ก่อการร้ายทุกครั้งที่มีเหตุการณ์รุนแรง และผมกำลังพูดถึงภารกิจ Mind the Gap
That's the warehouse in front of us. Burns will sweep, you clean. Weapons free.
ภารกิจลำดับที่ 7 และผมคิดว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่มันที่สุดประจำภาค Modern Warfare 3 หลังจากที่มีรายงานเรื่องการขนย้ายวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่โกดังของใจกลางเมืองลอนดอน สิบเอกมาคัสเบิร์นส์และหน่วย SAS จึงรีบรุดหน้าเข้ามาตรวจสอบ จนนำไปสู่การเผชิญหน้ากับกลุ่มก่อการร้าย และการไล่ล่าบนรถไฟที่สุดระทึกใจ หน่วย SAS และตำรวจสามารถร่วมกันปิดถนนและสกัดกั้นรถบรรทุกสารเคมี แต่ก็เหมือนจะไม่ทันการ เพราะรถบรรทุกสารเคมีคันอื่นๆ ได้แล่นกระจายไปทั่วเมืองลอนดอน และระเบิดตัวเองเพื่อปล่อยแก๊สพิษพรากชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก และนั่นได้นำไปสู่ฉาก David's Family Vacation ซึ่งเป็นเนื้อหาตัวเลือกที่ผู้เล่นสามารถกดข้ามได้ โดยเหตุการณ์จะฉายให้เห็นเด็กสาวตัวน้อย ที่กำลังวิ่งเล่นบนถนนอย่างเริงร่า พร้อมกับผู้เป็นแม่ที่เดินตามอยู่ไม่ห่าง และคนเป็นพ่อที่เป็นผู้ถ่ายวิดีโอ แต่แล้วรถบรรทุกคันสีขาวก็วิ่งแล่นเข้ามาในจอ ก่อนจะเกิดการระเบิดและปลิดชีวิตทุกคนในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งนับว่าเป็นฉากที่สร้างความสะเทือนอารมณ์ให้กับเกมเมอร์ และเป็นฉากที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดฉากหนึ่งประจำซีรีส์นี้ นับเป็นฉากเฉลยที่เซอร์ไพรส์แฟนเกมแบบหน้าสั่นในฉากสุดท้ายของเกม Call of Duty Black Ops ซึ่งถ้าจะให้เล่าให้เข้าใจโดยทั่วกัน ต้องขอเท้าความเนื้อหาทั้งหมดแบบรวบรัดมากๆ ในเกมภาคนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นอเล็กซ์เมสันที่ตื่นขึ้นมาในห้องสอบสวน พร้อมเจ้าหน้าที่ที่กำลังเค้นถามประวัติของเขา ฉะนั้นเนื้อหาแทบทั้งหมดในเกม จึงเป็นการบอกเล่าเรื่องราวถึงที่มาที่ไปของเมสันในอดีต หลังจากความล้มเหลวในการปฏิบัติภารกิจสังหารฟิเดลคาสโตรที่คิวบาทำให้เมสันถูกดาโกวิช สายลับของคาสโตรจับตัวไปขัง และทำทรมานในค่ายแรงงาน และนั่นทำให้เมสันรู้จักกับเลสนอฟ ทั้งคู่จึงร่วมกันแหกค่ายแรงงานออกมาสำเร็จ จนกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกัน และร่วมฝ่าฟันดงศัตรูในหลายภารกิจ เพื่อตามหาตัวดาโกวิชและสไตเนอร์ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นอาวุธโนวาซิกส์ เมสันและเลสนอฟบุกทะลวงเข้ามาที่เกาะรีเบิร์ธเพื่อตามฆ่าสไตเนอร์ ซึ่งในมุมมองของเมสัน เลสนอฟเป็นคนควักปืนขึ้นมายิงสไตเนอร์นะครับ แต่ทว่าในมุมมองของ CIA ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ยืนยันว่าคนที่ยิงสไตเนอร์จริงๆ ก็คือเมสันเองนี่แหละ จนกระทั่งเข้าสู่ภารกิจ Revelations เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเฉลยว่าเมสันได้ถูกสไตเนอร์และดาโกวิชจับตัวมาทำการทดลอง ฝังโค้ดคำสั่งลงในสมอง เพื่อสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี แต่ความผิดพลาดด้านการตอบสนอง จึงกลับกลายเป็นคำพูดและตัวตนของเลสนอฟที่เกิดขึ้นมาแทน ทั้งๆที่ตัวเลสนอฟเองได้ตายไปแล้วตั้งแต่ตอนแหกค่ายแรงงาน ส่วนเลสนอฟที่ผู้เล่นเห็นมาตลอดเกือบค่อนเกม ก็คือภาพหลอนที่เมสันสร้างขึ้นมาเอง ทำให้ฉากนี้เป็นจุดหักมุมที่ทำให้คนเล่นเกมถึงกับหงายเงิบไปตามๆกัน เท่าที่ดูมาไหนๆมันก็ไปมาแล้วทุกที่ ไม่ว่าจะทั้งใต้ดิน ท้องฟ้า ในป่า และใจกลางเมือง หรือแม้กระทั่งประเทศไทย แทบพูดได้ว่าไม่เหลือสถานที่ไหนบนโลกใบนี้แล้วที่ Call of Duty ไม่ได้เอามาใช้เป็นฉากหลัง เดี๋ยวนะ ไม่เหลือแค่บนโลก ฉะนั้นก็ ขอต้อนรับสู่ Call of Duty Ghosts กับภารกิจ Ghost Stories ที่จะพาผู้เล่นไปบู๊ไกลถึงอวกาศ ใช่ครับ อวกาศ เพื่อหยุดยั้งกลุ่ม Federation ที่หวังจะใช้สถานีอวกาศโอดินในการยิงอาวุธถล่มอเมริกา งานนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเบเกอร์และคีรามอสรีที่ต้องสวมชุดนักบินอวกาศ เพื่อออกไปหยุดยั้งแผนชั่วร้ายในฉากหลังที่ไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งมันก็เวอร์จริงๆ ต้องยอมรับ แต่มันก็มาพร้อมกับฉากแอคชั่นสุดเจ๋ง ไม่ว่าจะทั้งร่างไร้วิญญาณของศัตรูที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ หรือแม้กระทั่งตัวละครของเราเองที่เคลื่อนที่ด้วยการลอยไปลอยมา ผู้เล่นจะได้บู๊ผ่าเศษซากขยะอวกาศที่ยัดมาให้เล่นถึง2ภารกิจ นี่ก็น่าจะเป็นภาคที่ใช้ทรัพยากรเปลืองมากที่สุดเลยนะ และนี่เลยครับกับเรื่องราวภารกิจสุดประทับใจ ประจำเกม Call of Duty ที่เลือกคัดสรรและหยิบนำมาเล่าทบทวนความทรงจำด้วยกัน ผมคิดว่าหนึ่งในฉากเหล่านี้น่าจะติดตราตรึงใจในความรู้สึกของหลายๆคนครับ หรือใครที่มีภารกิจอื่นนอกเหนือจากนี้ ก็นำมาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นฉากที่มันจนอยากกลับไปเล่นอีกครั้ง หรือเป็นฉากที่ชวนโศกเศร้าเคล้าน้ำตา หรือบางฉากที่ชวนให้คิดถึงมิตรภาพดีๆในยามลำบาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับเกมเดินยิงที่ชื่อ Call of Duty ที่ต่อจะให้บู๊กันแหลกราน ฟ้าถล่ม แผ่นดินสลาย เบื้องหลังลึกๆ ที่คนสร้างเกมอาจต้องการสื่อสารมาตลอดในเกมทุกภาค ก็คือเรื่องของผลกระทบ และปัญหาร้ายแรงจากสิ่งที่เรียกว่าสงคราม ที่ต่อให้มันจะเกิดขึ้นกับใคร หรือยุคสมัยใด สิ่งที่ได้รับก็มีแต่ความสูญเสียที่ไม่เคยมีใครต้องการ